สภาพอากาศวันนี้ ผลกระทบไซโคลนอัคนี ทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพายุไซโคลนกำลังแรงอัศนี ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง ทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตร เตือนระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเวลา 4.00 น.ของวันนี้ พายุไซโคลนกำลังแรงอัศนี บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดียตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 84.3 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะขึ้นฝั่งประเทศอินเดียตอนกลางในวันที่ 10-11 พฤษภาคมนี้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง แต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่บริเวณของภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 06:00 วันนี้ ถึง 06:00 ของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร มุกดาหาร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากในบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง